เวลากูส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือกอรมนนะ เวลากูส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือกอรมน เพื่อที่จะสืบสวนสอบสวนกูคนเดียวนะ เกียรติศักดิ์ คำราช แม้กระทั่งสจ.มงคล คูสกุล ที่คุณบอกว่าคุณอยู่ชลบุรี ผมได้วางแผนกับใครบางคนไว้เรียบร้อยแล้ว เผื่อมันไล่เราออก หรือมันยิงใครมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรี หรือแม้กระทั่งมันก่อคดีมา หรือแม้กระทั่งจ้างวานเรา แล้วไปวางแผนตรงจุดใดจุดหนึ่ง เอาเราเข้าสังเตก็คือ โยนความผิดมาใส่เรา นั่นคือมาจากชลบุรีอย่างแท้จริง จริงหรือเท็จ เท็จหรือจริง อดีตสจ.มงคล คูสกุล จังหวัดอุดรธานีให้การด่วนด้วยนะ อย่ามั่วนะ ว่ากูรอบคอบไหมนะ เอาดีๆ นะ อย่ามั่วกูนะ เข้าใจไหมล่ะ คำว่าหลาบมันตอดแมวมีอยู่จริงเด้อ อย่ามั่วเรื่องนี้ อย่ามั่ว เบิ่งดีๆ กูเฮ็ดไว้ เวลากูให้การน่ะ อย่ามั่ว มึงต้องออกมาดอก เข้าใจไหม มึงมีส่วนร่วมอ่ะ อย่ามั่ว ให้การไป อย่าไปท้าความเก่าเรื่องนั้น คันเว้ายาวมันสิเจ็บคิงนี่เขาเจ้าว่า กูได้เข้าไปโรงพัก มันยังบ่แล้ว มันบ่แล้ว มันว่าเฮ็ดรุนแรงจังก็เฮ็ด ยื้อไว้แล้ว ยื้อไว้แล้วคดีนี่ ยื้อไว้เลย เอามันเข้าโรงพักก็ได้ ตบมันจักบาทหนึ่งอะ เบิ่งมาเลย อย่ามั่วเรื่องนี้ มึงจำไว้ มีฮอดวิดีโอ มีฮอดรูปภาพ กูสิส่งไป มีฮอดบ้านเลขที่ อย่ามั่วครับ กูบอกไว้ก่อนมึง
นี่คือกล้องหน้า จากการเรคคอร์ด ในนี้ดูกล้องหลังดีๆ นะครับ ดูดีๆ นะครับ ข้าพเจ้า ขอให้การกับผู้พิพากษา อยู่ในกระทรวง กสทช. หรือว่ากระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ ก่อนหน้านั้นในเรื่องของธนบัตรที่ชำระหนี้และตามกฎหมาย เลข 2 เลข 9 หลักแสน ของนายเงินฝอยทอง ตามทะเบียนราษฎร์ อยู่ที่สกลนครที่เดียว ข้าพเจ้าสืบทราบมาว่าวันที่กากบาทเลือกตั้ง นายก องค์การบริหารจังหวัดสกลนครข้าพเจ้าได้ไปเปิดดู ยังป้ายทะเบียนชื่อ ตามหลักฐานที่ข้าพเจ้าได้พบเจอ อย่ามั่วนะจุดธูปจุดเทียนนะให้การแต่ก่อนอย่ามั่วนะ ขออนุญาตจับนะครับ ถอนหายใจนิดนึงครับขออนุญาตให้การนะครับ นี่คือเรื่องจริงครับศาลที่เคารพ จุดธูปจุดเทียนบอกด้วยซ้ำไป แล้วก็ให้การอย่ามั่ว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  อย่ามั่วอย่ามั่วถอยไป จุดธูปจุดเทียนให้การกับศาลอันเป็นที่เคารพรัก เพื่อศาลจะได้เห็นใจว่าบุคคลคนนี้ใจดีเกินไป แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้อง ไล่ออกก็ได้นะ กับใบกับตัวนี้กู นะ กูบอกแล้วว่ากูแลกมาด้วยชีวิต ใบมอท่อกูล่มตึง เข้าใจไหมวิชาที่กูเรียนมา อย่ามั่วแค่นั้น เอาดีๆเบิ่งดีๆ